ไม่รู้อะไรมั่งครับเนี่ย กบก็มีครับปลาไหลก็มาครับนี่ครับหนูพุงหนูพุกครับ นี่ครับ ดูครับ นี่ครับพรานไนท์คนเดินป่าครับคืนนี้ครับสวยๆครับผมนี่ครับผม ตอนเช้านี้นะครับ ก็คืนนี้นะครับเล่นอะไรกันแปลกๆนะครับเดี๋ยวมาดูครับเพิ่งเกี่ยวเข้าใหม่ๆแล้วผมก็ไล่ดักเลยนะครับเนี่ย ไม่มีทางไม่มีอะไรครับผมแหวก ทำช่องนะครับไม่รู้ว่าจะติดหรือไม่ติดไม่รู้ครับเดี๋ยวมาลองดูนะครับคืนนี้ นี่ฮะ เกี่ยวเข้าใหม่ๆนะครับลอยเกี่ยวไปแล้วก็ ดักตามเลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวก็ดูนะครับ ว่าจะเป็นไงครับ ดูขุยครับผมเนี่ย ดูไม่ยากครับฝนตกอ่ะ นี่ครับดูครับขุยดินเนี่ย ขุยตัวบัลลัมเลยครับเนี่ย ก็น่าจะสักประมาณ โอ้โห เลยวงล้อยางครับเนี่ย ขุยรูปากรูก็อยู่นี่ครับ เดี๋ยวกลับเหล็กมาวางครับ นี่ครับผมแล้วก็ทางรถไฟนะครับเนี่ยมองมาที่แรกอ่ะ นี่ครับ อย่างกับถ้าใส่ล้างนี่ก็ใช่นะครับ เดี๋ยวผมจะนี่นะครับ เล่นช่องนี้นะครับเนี่ยช่องจังหวะขึ้นนะครับ นี่ครับ อย่างกับทางรถไฟครับมันลื่นจริงๆครับเนี่ย ดูครับเนี่ย ทำมาก็เรียบร้อยครับ นี่ครับผมไอตัวต้องขาวครับ มาแล้วครับ อิส ดักไม่กี่คันเองครับเนี่ยคืนนี้ เดินแกะดิโอ้ตัวเริ่มเลยหมดขึ้น นี่ครับดิ้นครับเนี่ย ท้องขาวครับ เริ่มจัดการเนี่ย มัน ใหญ่ไหม ท้องขาวแล้วลูกหนูพุกวะ
ลูกพุก
เฮ้ยลูกหนูพุกวะ
อืม
เออ เออดี เก็บกันเก็บกัน จะเอาอะไรใส่วะ
อืมนั่น
ลูกหนูพุกครับนี่ นี่ครับ ลูกหนูพุกนะครับติดอยู่ อ่านู่นครับ เดินไปจัดการ นี่ครับ เกี่ยวปุ๊บติดปั๊บครับผมเฮ้ยตัวอะไรวะน่ะ อ๋อหนู เป็นไง นี่ครับผม สูตรพรานไนท์ครับ เกี่ยวปุ๊บแหวกปั๊บติดปุ๊บครับนี่ครับเกี่ยวไว้ไม่เย็นนะครับ ตัวใหญ่ๆครับท้องขาว นี่ครับ ผมจะแหวกปักใหม่นะครับ นี่ครับไม่มีทางไม่มีอะไรนะครับ นี่ครับ ทางไม่ต้องครับ <laughs> นี่ครับเดี๋ยวผมปักเลยนะครับ นี่ฮะเกี่ยวปุ๊บปักปั๊บครับ อันนี้นะครับที่แหวกเมื่อกี้นะครับ ปักลงไปนะครับ ง่ายๆครับผม นี่ครับ ไม่มีทางไม่มีอะไรครับทำทางให้เองเลยผมอะ <laughs> ไปครับ นี่ครับ เมื่อกี้ติดตรงนี้นะครับเนี่ย แหวกทางให้เองนะครับเนี่ย ต่อครับ กะระยะแล้วน่าจะสักประมาณนี้นะครับ ผิดนะ อะไร ไหน
อยู่นู่นคันนึงอ่ะ
อ๋อ อืม นี่ครับ ไม่มีทางผมทำทางให้นะครับ <laughs> ไปครับ นี่ครับไม่เย็นผมอะ เด้งครับเนี่ยไม่ติดนะครับ ลั่นอยู่ไม่ติดครับ ผม ขึ้นบ่วงนะครับ เสียงเครื่องครับ นุนดิ้นครับดิ้นครับเรียบร้อยครับ ตัวท้องขาวครับ อืมอ้วนๆเลย ก็ เดินดูไปด้วยนะครับปักไปด้วยนะครับ นี่บ่วงเต็มกระสอบผมเลยครับเนี่ย
ที่มีคืน ไม่มีใช้
ฮะ
คืน
ขีมอยู่ในยามนี่
นั่นไง
นั่นแหละยามนั้น
อันนี้ป่ะ
ในห้องน้ำขาว นี่ครับผมน้องบอกหนูติดครับ โอ้ยเรียบร้อยครับ ห้อยหัวครับผม อีกแล้วครับปลาก็มาหนูก็มีครับ โอ้โห จะขนาดนั้นนะครับคืนนี้ นี่ครับ
ไม่ติด
ก็เรื่องจริงๆนะครับเนี่ยไม่ได้พูดเล่นนะครับ <laughs> ยัง ยังเดินไต่บ่วงกันอยู่เลยนะครับเนี่ยดึก แต่ก็ยังปักอยู่ประมาณ สี่สิบห้าสิบคันเนี่ยครับ นี่ก็ยังเดินไล่ปักกันอยู่ครับ นะครับเดี๋ยวไปดูกันต่อครับเดี๋ยวปลดหนูปลดอะไรกันเอาแล้วตัวนี้ นี่ครับเมื่อกี้เห็นดิ้นข้ามฝั่งนะครับ ลูกหนูพุกครับ กับเหล็กมีปะ นู่นไงนู่นไง กับเหล็กติดไตหาไปแล้วครับขาคอ ติดตัวนึง นี่ครับ
ลูกมันเนี่ย
นี่ ลูกมันครับติดตายนะครับแล้วมันกินแล้วเนี่ย แล้วมันกินแล้วไม่ใช่หรือนะ
ยัง
ยังไง
ยังยัง
นี่ครับผม มันติดตายครับตัวเสียดายครับ เดี๋ยวจะจับใส่ขวดนะครับ กัดมือผมหรือเปล่าก็ไม่รู้
อืม
อันนี้นะครับเพิ่งจะเจอนะครับนี่ ดูครับมีตัวครับร้อย เขาน่าจะออกไปแล้วนะครับแต่นี่ผมเพิ่งจะมาเห็นนะครับแล้วก็เพิ่งจะใส่นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับ แต่ยังอยู่เป็นเพื่อนกันนะครับยังเดิน ไล่ปักอยู่เลยครับเนี่ย <laughs> ยังไม่เสร็จง่ายๆนะครับ ไปครับ ไปปักกันต่อครับ นี่ครับผม ติดนะครับเมื่อกี้นี้ กระโดดหลุดไปอีกตัวนะครับ ไม่ไหวซะจริง เมื่อกี้ติดสองตัวคู่เลยนะ
อืม
ใช่ปะ
หลุดตัว
แค่หลุด เมื่อกี้ติดเลยครับคันเมื่อกี้เนี้ยแต่หลุดนะครับผมนี่ครับพี่เขาใส่ปลาไหลนะครับเนี่ย โอ้โห พุกครับเนี่ย พุกพุก น่าจะมีหลายตัวนะ รุ่นเนี้ย นี่ครับผม ใหญ่ไหม
ได้พี่
ไม่ใช่ใหญ่ก็มีตัวเดียวแล้ว โอ้โห ผมคิดว่าตัวเล็กนะครับเนี่ย <laughs> นั่งอย่างกับลูกหนูเลยครับเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย <laughs> ร้อยครับผมนี่ นี่ก็ลูกหนูครับเนี่ย นี่ครับอ้วนๆเลยครับเนี่ย นี่ครับผม มาแล้วครับผมตัวใหญ่ๆครับ นี่ครับ นึกว่าลูกหนูนะผมมองเมื่อกี้นะครับเนี่ย <laughs> อันนี้ครับดักไปด้วยปักไปด้วยครับยังเหมือนเดิมครับ อันนี้ว่าไงครับ พันครับน่าจะ ติดหรือไม่ติด โอ้ย เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ โอ้ยนี่ครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย พุกครับพุกครับ จะขาดจะขาด นี่ครับผมพุกครับผม โอ้โห ตัวสวยๆมาครับ ติดบ่วงครับนี่ ผมนึกว่าหนูท้องขาวนะครับเนี่ยผม <laughs> สวยๆครับ มายังไงครับ มันมายังไงครับเนี่ย นี่ครับน่าจะไหลมาจากทางนี้นะครับ นี่ครับผม ติดบ่วงครับ สวยๆครับ มองทีแรกคิดว่าหนูท้องขาวนะครับติด เดี๋ยวดักกันต่อนะครับ แม่นครับ พรานไนท์คนเดินป่านะครับนี่ครับ จับให้มันตรงๆอย่างนี้ครับพยายามฝืนเข้าไว้ครับลวด เดี๋ยวก็ปัก ขยับที่นะครับ ช่องแคบๆนะครับเหมือนเดิมครับสำหรับผม สองนิ้วนะครับนี่ครับสูงจากพื้น ยังไงก็โดนครับ นี่ครับผม <laughs> ยิงก็ตั้งแต่ฝั่งนู้นนะครับนั่น เจ้าขับยิงกันมาครับ เรียบร้อยครับ สิ้นสุดครับ ไอตัวร้าย โอ้โห นี่ครับผม ไอตัวร้ายครับโอ้โหเจ้ายิงตั้งแต่ฝั่งนู้นครับเนี่ยดูครับ โอ้โหรู้เรื่องครับนี่ แล้วน้องยิงครับไล่ยิงซ้ำกันครับเนี่ย โอ้โห <laughs> ต้องยอมครับว่าตัวนี้ครับเกือบตกสระตกท่าครับเมื่อกี้นี้ นี่ครับก็จะได้กิน หมาก็นี่ดูครับไม่พกยงพกย่ามก็หมา <laughs> ตัวแล้วก็วิ่ง <laughs> วิ่งยาวกันมาครับโอ้โห นี่ครับ เป็นโลครับตัวนี้ สวยๆครับ เฮ้ยรู้สึกว่ากลับจะหายนะ ดักไว้เนี่ย โอ้โห ไอแผงครับ โอ้ย แต่ตอนนั้นเทียบดิ โอ้โห มาไงมึงเนี่ยโอ้โห
นี่ครับ อันนี้เด็กน้อยครับ อันนี้ผู้ใหญ่ครับ
โอ้โห โอ้โห มาไงครับเนี่ย จบแล้ว โอ้ดักอย่างโหดเลย ติดอย่างไก่เลยครับ โอ้โห แล้วเดี๋ยวขออนุญาตใส่ก่อนนะครับ หงายท้องครับนี่ครับ กบครับผม น้องยิงเมื่อกี้ครับ ตัวมันเริ่มเลยไหม โอ้โห เข้าหัวครับผม แจ๋วอะ นี่ครับมือปืน แปลต่อครับ รู้สึกว่าจะหลายตัวแล้วนะกบนี่ก็ เจตการนี่ต่างหากนะครับ มี อยู่ตรงที่แคมป์อีกนะครับ แผนต่อครับ ตัวใหญ่ๆครับผม ตัวเท่าแขนเลยนะ มันเริ่มเลยนะ ก็ยัง ดักไปเก็บไปนะครับปลดไปนะครับ ก็วนๆดักอยู่เลาะๆใกล้ๆกันนี่แหละครับ เดินมาคนเดียวนะครับเดินมาใกล้ๆนะครับ อยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะครับคืนนี้ ไม่รู้สึกว่ากลับ หายไปแล้วนะครับ กลับหายนะครับผม เด้งหลุดนะครับ ไม่รู้ว่าไปไหนแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวได้เชื่อครับ ก็เหลือแต่เชือกแล้วเนี่ยผม มัดอย่างไหนหลุดไม่รู้ครับ โอ้ยเสียงดิ้นครับเสียงดิ้นเสียงดิ้น อ๋อนี่ครับเจอเจอเจอแล้วครับเจอแล้วครับเจอแล้วครับ ติดคอครับหุย ดิ้นอยู่นี่ครับ โอ้โห ตัวเบลเลอร์เลยครับ โอ้โหนี่ครับผม เข้า นี่ครับ เข้าคอครับผม เชือกหลุดครับเนี่ย ดิ้นยังไม่ตายครับนี่กำลังพาไปนะครับสวยๆอีกแล้วครับผม อื้อหือ นี่ครับผม กำลังดิ้นๆเลยครับเนี่ย ลากไปตรงนู้นเลยครับเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยเหลือแต่เชือกครับเนี่ย หลุดครับ ดูครับเนี่ย ดิ้นเชือกหลุดครับ โน่นไปอยู่ข้างล่างนะครับ นี่ครับผมสวยๆครับ มัดเชือกหลุดนะ หรือก็กลับหายไปไหนแล้วครับเมื่อกี้นี้ แจ๋วครับผม เดี๋ยวไม่เย็นสลักไว้รูเนี่ย ที่ส่องหาตั้งนานแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย อืมถึงเรียกเองมานะ นี่ครับผม ดูครับผลงานที่ผมทำแหวกไว้ดัก
ลั่น
อุ้ย ลั่นอยู่นะครับเนี่ยแต่ไม่ติดครับผม เฮ้ยทำไปเล่นไว้ <laughs> นี่ครับผมแหวกทางเองนะครับแล้วก็ดักนะครับ ทำไปเล่นไปนะครับลั่นอยู่นะครับเนี่ย แล้วก็ติดไปแล้วด้วยครับ แต่รู้สึกว่าคันนี้จะ หลุดนะครับผม โอ้โห พันขนาดนี้ไม่ติดครับผม หลุดเลยเติ้ล
เอ้าถึงว่าผมไม่เห็น
โอ้โหครับผม เอาเรื่องอยู่นะครับเนี่ย ยังไงครับสเต็ปการวางแผนของผม ทำทางเองครับเนี่ย ไม่ติดได้ไงครับเนี่ย หน้าตายนะตัวเนี้ย เดี๋ยวขอใส่กันครับลั่นไม่ติดนะครับในคันนี้ เห็นต่อจะมีข้างในอีกสามสี่คันครับ รู้สึกว่าจะ ไม่รอดนะครับตัวนี้ เรียบร้อยครับผม โอ้โห ได้อยู่นะครับเนี่ย สเต็ปการแหวกของผมเนี่ย แหวกทาง แหวกเองครับ ก็ เอาเรื่องอยู่ครับเนี่ย ยังไงครับ ติดไหม นี่ครับผมหูยตัวใหญ่ๆครับเป็นไงครับ นี่ครับผม เป็นไงครับผม เอาเรื่องอยู่นะครับสเต็ปการแหวกฝักของผมครับนี่ครับ ตัวใหญ่ๆครับผม แต่ผมว่ารู้สึกว่าสเต็ปการแหวกของผมนี่จะได้ผลเกินคาดนะครับ <laughs> นี่ครับติดอีกแล้วครับนี่ตัวใหญ่ๆครับเนี่ย โอ้โหแน่นอนจริงครับเนี่ย นี่ครับแหวกช่องทำเองครับ เดี๋ยวขอยัดปลดกันนะครับ เอาอีกแล้วครับผมน้องบอกติดตัวใหญ่ครับ ลวดติดลวดครับ โอ้โหนี่ครับตาแดงแก่เลยครับนี่ โอ้โห เอาจนได้ครับเมื่อกี้ ติดลูกมันครับ รอบนี้รอแม่ครับ โอ้โหนี่ครับผม นี่ครับเอาอีกครับ โอ้โห ติดสวยๆครับผม ตัวใหญ่ครับผม นี่ครับสำหรับสายบ่วงครับคืนนี้ครับ นี่ครับผม สายบ่วงครับดูครับ สวยๆครับ แม่มันจริงไหม ตัวเป็นโลนะ แม่ใหญ่ว่ะลูกต้องใหญ่นะ ก็รู้สึกว่าจะเกินไปลึกนะครับ ผมเลยเอา ครีมนะครับชำแหละ <laughs> ผมครีมงัด ปากครับปลาไหลก็มานะครับ ก็สำหรับ ค่ำคืนนี้นะครับเช็คยอดนะครับ นี่ครับปลาช่อนครับดูครับผม <laughs> โดดสวนครับ เช็คยอดครับผม นู่นครับผม เดินไปด้วยดักไปด้วยนะครับ นี่ครับ ก็ นี่ครับผม เอาไม่หมดนะครับ นี่ครับผมเช็คยอดครับ ก็ไม่ต้องนับนะครับ <laughs> ขี้เกียจนับครับผม ไอที่ทำแล้วก็ยังอยู่ในถังอีกนะครับ <laughs> นี่ครับ ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรมั่งครับนี่ปลาไหลก็มีครับนี่ กบก็มาครับ นี่ครับปลาช่อนก็มีครับตัวใหญ่ๆครับพุกก็ใหญ่ครับ นี่ครับผม นี่ครับท้องคงท้องขาวครับ ติดยันลูกหนูครับนะลูกหนูพุกครับเนี่ย สวยๆครับนกก็มีครับ แต่ <laughs> เราไม่ให้ดูนะครับ สงวนลิขสิทธิ์นี่ครับพรานไนท์คนเดินป่าครับคืนนี้ครับสวยๆครับผม แจ๋วครับผมนี่ครับผมไอที่ทำแล้วก็มีนะครับ นี่ครับ ไอที่กำลังทำก็อยู่นี่ครับ เป็นกลองครับผมนู่นครับตัวใหญ่ๆอยู่ข้างล่างนะครับผม นี่ครับ แจ๋วครับ สวัสดีนะครับเช้านี้นะครับ จาก ศูนย์มา เมื่อคืนนี้ครับโอ้โหเดินแย่แล้วเมื่อคืนเดินกว่าจะใส่ ไม่หมาไปติดเลยไง นี่ครับรถมารอรับนะครับเดี๋ยวผม นี่ครับปลาไหลติดกับเหล็กครับ ไม่ <laughs> ใช่แล้วผมแกะจากเบ็ดแล้วแล้วผมเอาใส่มันไม่มีที่ใส่นะครับ ทำท่าหิวมาครับโน่นครับผม อือ
จริงครับของจริง
นี่ครับผม ได้หิวมา ติดตรงไหนนะ
อันหนา
หัวมุมมา
ใช่
นี่ครับผม เป็นไงครับผมสวยๆครับ ฝีมือไม่ตกนะ
อ๋อเท่าไหร่เท่าไหร่
ติดของเองขันไง
อ๋อนึกว่าติดกับเหล็ก
เฮ้ยบ้าไง นี่ครับผม
นี่ครับผม
อันนี้ไม่ได้เดินไปดูนะครับน้อง ขี้เกียจเดินไปครับ <laughs> ให้น้องเดินดูให้ครับนี่ ซัดอีกสองนะครับ ปลาไหลไม่ได้ติดกับเหล็กนะครับผมแกะจากเบ็ดครับ <laughs> ไม่มีอะไรใส่ครับหนีผัวแล้วครับเพราะยังไงก็กลับบ้านแล้วครับ เพราะยังไงก็จะกินอยู่แล้วครับ สวยๆครับนี่ นี่นะครับโซนนี้นะครับนอนที่น้องอีกกี่คันนะห้าคัน ถึงไหม
ห้าพัน
ห้าคัน สิบกว่าคันนะครับ ติดหนูไปตัวเดียวครับเมื่อคืนนี้ <laughs> โซนนี้ครับ หมาใส่ดึกแล้วครับเมื่อคืนนี้ กว่าจะใส่เสร็จโอ้โห แย่เลย
ไม่ใช่เลย
<laughs> ถึงกับแย่เลยนะครับ ไปแล้วเดี๋ยวไป ลุยไล่เก็บมันต่อนะครับ เดี๋ยวติดเดี๋ยวจะถ่ายดูเมื่อกี้สองตัวที่ติดกลางทุ่งนานี่ไม่ได้ถ่ายครับผม <laughs> ขับรถให้น้องเดินไปดูครับ น้องบอกติดดินร้องแจ๊ดแจ๊ดแจ๊ดเลยครับแหมเสียดาย ไปครับเดี๋ยวไปดู น่าจะมีอีกครับ นี่ครับผมตรงนี้ดักไว้สามคันนะครับกับเหล็ก ดูรอยผมขึ้นครับ โอ้โห ไม่ติดไปแล้วครับเมื่อคืนลั่นไม่อยู่นะครับ เมื่อคืนไม่อยู่นะครับ
รอเขาแล้วครับ
ติดปะ
หนูท้องขาว
ใช่หรือ
ใช่
ไหนวะ
นู่นน่ะ
โอ้โห
ยังไม่ตายด้วย
อย่างพลาดเลยครับเมื่อคืนหนูใหญ่ติดครับไอตัวนี้ ของขาวก็ยังดีครับ โอ้โหตัวมันเริ่มเลยครับโอ้โห โคตรหยามครับผม คุยดินกบกับผมครับ เหมือนดูถูกอ่ะอือหือฝากไว้ก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน โอ้โหครับดูครับเนี่ย อือหือโคตรหยามอ่ะ คุยดินกบกับผมได้ไง นี่ครับเมื่อคืนนี้ ลองใส่เล่นๆนะครับก็ติดอยู่นะครับเนี่ย นี่ครับเดี๋ยวให้ดูครับ นี่ผมแหวกช่อง เอารองเท้าบูทนะครับเนี่ยผมแหวกแบบนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับแหวกทำทางนี้ครับ แล้วก็ แต่งเท้าบูทนะครับ ไม่ใส่อันตรายนะครับเนี่ยแล้วก็ ทำเป็นช่องอย่างนี้ครับแล้วผมก็เอากลับวางนะครับ เมื่อคืนก็ทำเล่นไปนะครับ ดักไปถึงสิบคันนะครับติดไปหกเจ็ดตัวเหมือนกันนะครับเมื่อคืนเนี้ย นี่ครับเนี่ย เมื่อคืนคันตรงนี้ก็ติดครับเนี่ย นี่ครับ นี่ครับผม นางขดอยู่ครับเนี่ย น่าจะพลัน ขออนุญาตตายนะครับขออนุญาตแกะกันนะครับ ไอตัวท้องขาวครับตัวใหญ่ครับ พันแน่นนะครับแข็งเลยครับ ก็หลายตัวแล้วครับเนี่ย ไอที่ผมแหวกแหวก ปักเอานะครับ นี่ครับผม แข็งไปแล้วครับ ตัวใหญ่ครับ นี่ครับติดเข้านี้อีกตัวครับ กับเหล็กนี่ครับผม แล้วเช้านี้นะครับ ก็นี้นะครับสำหรับเช้านี้นะครับพุกใหญ่นะครับสวยๆครับ ได้มาอีกสามนะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสำหรับพรานไนท์คนเดินป่านะครับนี่ครับสวยๆครับ ก็เดี๋ยวทำหนูทำอะไรเสร็จก็กลับเลยครับได้ปลาได้อะไรหลายอย่างเหมือนกันครับ แจ๋วครับผมคืนนี้